สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ การแกะกล่อง realme bud Q2s นั่นเองครับ มาดูกันข้างในมีอะไรนะครับอันดับแรกนะ ก็จะเจอกับตัว หูฟัง มีคู่มือ มีสายชาร์จสั้นๆเหมือนเดิม แล้วก็มี ลูกยาง spare ก็คือเป็นสำรองสำหรับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ โอเคมาดูที่ตัวหูฟังกันเลยนะ ฟึงฟ้าฝาใสนะพอร์ต Type C นะครับสำหรับชาร์จนะ ความ มีไฟ LED แสดงสถานะแบตด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้คืออัปเกรดขึ้นมาเนาะในตระกูลของตัวโมเดล Q นะครับ แกะแผ่นพลาสติกออกนิดนึงนะครับ ก็ รูปลักษณ์ก็ทั่วไปนะครับ ดูสดใสดีนะสีสันสีเขียวอ่อนๆ ฝาสีใสๆ สวยงามด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่เป็น iOS กันยังไงบ้างนะครับ แน่นอนแหละครับว่าเราต้องไปที่ Setting นะครับ เราไปที่ Bluetooth นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ตัวมือถือค้นหาสัญญาณจาก หูฟังนั่นเองนะครับ ตัวนี้เพียงเปิดฝาเท่านั้น มันก็จะปล่อยสัญญาณ Bluetooth ออกมา ให้ device หรือว่าตัว มือถือเราค้นหา พอเจอนะครับ เราก็กดเข้าไปสัมผัสที่ รายการที่ปรากฏ เพียงเท่านี้มันก็จะเชื่อมต่อกับหูฟังของเราแล้วนะครับ ทีนี้ก็หยิบตัวหูฟังมาใส่ที่หูเราได้เลยนะ ง่ายมากเพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ย ผมจะมาเชื่อมต่อกับ มือถือที่เป็น Android บ้างนะครับ ก็เข้าไปที่ Setting เพื่อเข้าไปที่ Bluetooth นะฮะ แล้วก็ เพื่อที่ค้นหาอุปกรณ์นะ เช่นเดียวกันเนาะ ถ้ากรณีที่หูฟังตัว Buds Q2s เนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใดๆเนี่ย มือถือเราจะค้นหาได้เลยนะครับ อย่างนี้เราก็กด pairing นะครับของ Android เขาก็จะถามว่าเชื่อมต่อตัวนี้ไหม เชื่อมต่อกับ realme bud Q2s ไหม กดโอเคนะครับ ก็จะเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เพียงเท่านี้เราก็เอาหูฟังไปใช้งานได้เลยนะครับ